ชาวราศีธนูทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดถึงแนวทางในด้านของการทำมาหากินหรือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีธนูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในช่วงนี้เราจะชี้แนะแนวทางเพื่อเป็นการบันเทิงหรือว่าเป็นความรู้ในแนวที่เรียกว่ารู้ในภายหน้าว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีเราก็จะได้ปฏิบัติและเราจะได้ ป้องกันไว้ได้ในช่วงนี้เรารู้ไว้ดีกว่าเราไม่รู้สิ่งไหนที่เรารู้ไว้สิ่งที่ดีเราก็รับไว้แต่สิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็ปล่อยให้ผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ย่อมจะเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่ได้รู้ตัวมาก่อน ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีธนูทุกท่าน เราจะมาพูดถึงดวงชะตาราศีภายในช่วงของเดือนธันวา ในช่วงนี้จะมีดวงดาวต่างๆมีการโยกย้ายและมีการสับเปลี่ยนกันหลายอย่างจึงทำให้ชาวราศีธนูนั้น มีการเปลี่ยนแปลงรวมถึงในด้านของการดำรงชีวิตประจำวันของท่าน ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีใช้มีสอยอยู่ไม่ขาดมือ ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นดวงชะตาของท่านถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าตกต่ำหรือว่าอาภัพอับโชค จะทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จในช่วงก่อนนั้นในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงก่อนนั้นท่านจะชักหน้าไม่ถึงหลังบางครั้งนั้นก็ไม่พอใช้เดือนต่อเดือนก็แทบจะไม่พอใช้ การค้าขายก็ขาดทุนในช่วงก่อนนั้นคิดแล้วจะทำให้ท่านปวดหัวเป็นไมเกรนได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นในช่วงที่ผ่านมานั้น ต่อจากนี้ไปก็จะหมดในสิ่งที่ไม่ดีท่านจะพบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ชีวิตของท่านรวมถึงในเรื่องของการงาน ก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายท่านก็จะขายดิบขายดีจะมีเงินเข้ามาหาท่าน เป็นกอบเป็นกำบางท่านนั้นได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองที่เรียกว่ารวยอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว บางท่านทำงานรับราชการ ก็จะมีเจ้านายรักและสงสารท่าน ในช่วงนี้ท่านอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้มีเงินมีทองในช่วงนี้จะมีโบนัสที่ดีก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนู ท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีธุรกิจส่วนตัวท่านก็จะทำกำไรได้ดีได้จับเงินก้อน หรือเงินหมื่นเงินแสนถึงกับมีเงิน เป็นที่เรียกว่าตั้งเนื้อตั้งตัวได้การเงินการทองของท่านนั้นอยู่ในความที่เรียกว่าจุดเด่น ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จกับตัวของท่าน คนรอบข้างก็ให้การสนับสนุนท่านอีกด้วยบางท่านนั้นมีเงิน เหลือเก็บเหลือใช้เอาไปฝากหรือว่าบางคนนั้นเอาไปลงทุนต่างๆนานาบางคนก็ไปซื้อหุ้นหรือว่าไปซื้อทองในช่วงนี้ จะมีการแปรเปลี่ยนไปในสิ่งที่ดีๆการหมุนเวียนเงินทองของท่านนั้น จะมีโอกาสได้กำไรอย่างงดงามท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้นจะมีดวงชะตาวาสนาหนุนส่งนำพาไปในสิ่งที่ดีๆท่านอาจจะมีโชคมีลาภ ได้มาจากทางไกลหรือว่าคนที่อยู่ทางไกลบางท่านนั้นมีโชคมีลาภ ในด้านของการจัดซื้อจัดขายในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นนายหน้าซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านซื้อรถในช่วงนี้ท่านก็จะมีโชคมีลาภอีกแต่หากบางท่านมีโชคมีลาภในด้านของความขวัญบางท่านก็ได้มาจากตัวเลขหรือว่าบางท่านก็ได้มาจากมรดกตกทอด มาจากบรรพบุรุษเรียกว่าในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภอีกชนิดหนึ่งชาวราศีธนู ในช่วงนี้พูดถึงในสิ่งแวดล้อมหรือว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างหนึ่งในเรื่องของการงาน การงานในช่วงนี้จะมีการติดขัดให้ท่านระวังไว้บ้าง ในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นงานที่ท่านทำแล้วก็ต้องกลับเอามาทำใหม่ ถ้ามีลูกน้องก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการทำงาน ถ้าหากว่ามีลูกน้องที่อายุน้อยกว่าเราอาจจะทำให้ผลงานของเรานั้น เสียหายหรือว่ามีชื่อเสียงเสียได้ในช่วงนี้ท่านระวังเกี่ยวกับลูกน้องในช่วงนี้สอง การที่เราคบ กับใคร ก็อย่าไว้ใจเขาเป็นเด็ดขาด ในช่วงนี้เขาอาจจะไม่จริงจังอะไรกับเราการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเขามาเขาหยิบเขายืมเราในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราให้ไปก็อาจจะมีเรื่องมีราวตอนที่เราไปขอคืนหรือว่าไปขอเงินกลับคืนมานั้น ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองนั้นก็เปรียบเสมือนกับดาบสองคมถ้าหากว่าเราให้ก็ดีไม่ให้ก็โกรธเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราทำดีกับใคร คนอื่นก็จะไม่ค่อยเห็นความดีกับเราในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องความดีนั้นให้ท่านระมัดระวังอย่าเพิ่งไปทำความดีกับใครมากนักบางทีเราทำไปแล้วก็เหมือนกับไฟตกน้ำเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำดีกับใครหรือว่าทำบุญคุณกับคนตอนนี้ยังไม่ขึ้นในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในภาวะที่ดีท่านจะทำอะไรก็จะมีความที่เรียกว่าการงานการทองก็มีการปรึกษาหารือกันได้ในเรื่องของความรักของชาวราศีธนูในช่วงนี้ เรามาพูดถึงในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรจะดีไหม ในช่วงนี้ก็ขอตอบได้เลยว่าชาวราศีธนูถ้าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ท่านรีบลงทุนได้เลยเพราะว่าในช่วงของเดือนธันวาคมในช่วงระยะก่อนที่จะสิ้นเดือน นี้หรือว่าสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ถือว่าดวงของท่านยังอยู่ในจุดยืนที่ดีเพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น กับตัวของท่านคนแวดล้อมก็ดีเอาอกเอาใจดีการทำงานส่วนรวม อันนี้ให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราทำงานส่วนรวมอาจจะมีการละหองละแหงหรือว่าความคิดเห็นนั้นอาจจะไม่ตรงกันบางคนก็คิดดีกับเรา บางคนก็คิดไม่ซื่อตรงกับเราเพราะฉะนั้นการทำงานส่วนรวมให้ท่านระมัดระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องของบ้านชิดติดกันหรือว่าร้านค้าติดกันอันนี้ให้ท่านระวังในเรื่องของการวางสิ่งของต่างๆนานา อาจจะมีการที่เรียกว่าลุกล้ำหรือว่าวางที่ผิดตำแหน่งผิดที่จอดรถจอดลาอย่างหนึ่ง ระวังการที่จะมีเรื่องมีราวกันได้สำหรับบ้านชิดติดกันในช่วงนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีคำพูดคำจาอีกอย่างหนึ่งอย่าใจร้อน จะพูดจะจาอะไรในช่วงนี้ท่านทำใจเย็นๆไว้บ้างบางสิ่งบางอย่างก็จะดีกับตัวของเรา ในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างหรือ คืออาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้แต่ในเรื่องของความรักความใคร่ก็ถือว่าดีท่านใดที่มีคู่รักในช่วงนี้ถ้าหากว่าเป็นรักใหม่ๆหรือว่าเพิ่งเจอเพิ่งคบกับพบค้ากันในช่วงนี้ก็ถือว่าดีเขาก็เอาอกเอาใจให้ของขวัญในช่วงนี้ในช่วงของปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็รู้สึกว่า ความรักของท่านนั้นสดใสและราบรื่นดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขมากๆขึ้นในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพารานามัยในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านเป็นคนแข็งแรงทำอะไรก็มีพละกำลังที่ดีการงานของท่านจึงมีความสำเร็จเพราะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพพรานามัยท่านเป็นคนแข็งแรงนอกเสียจากคนที่สูงอายุอันนี้ก็จะมีโรคประจำตัวเกิดขึ้นบ้างเล็กๆน้อยๆก็ให้ท่านมันไปพบแพทย์หรือว่าไปพบหมอในช่วงนี้ในเรื่องอุบัติเหตุก็มีบ้างให้ท่านระวังบางท่านนั้นใช้รถใช้ถนนหรือว่าไป พบปะกับญาติที่เรียกว่าอยู่ทางไกลหรือว่าบางท่านนั้นกลับไปเที่ยวบ้านหรือว่าจะขับรถขับราท่านกรวดสภาพรถให้ดีหรือจิตใจร่างกายของท่านให้ตรวจดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะ นำรถออกไปเพราะฉะนั้น การกวดสภาพรถหรือว่า <coughs> กรวดร่างกายของเรานั้นก็ให้ท่าน กรวดดูให้ดีเสียก่อนเมื่อพร้อมแล้วก็ให้ท่านออกไปได้ในช่วงนี้แต่จะให้ดีให้ท่านมีคนขับคอยเปลี่ยนเวลาสำหรับท่านง่วงนอนอันนี้ก็ให้ท่านเปลี่ยนจะเป็นการดีเพื่อเป็นการปลอดภัยทั้งไปและก็ทั้งกลับในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานดีการเงินดีมีเงินมีทองในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูจะไม่แพ้กับราศีใดๆในเรื่องของโชคลาภในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นท่านฟังคลิปของเราก็ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วท่านที่เข้ามารับฟังกันใหม่ๆก็ให้ท่านกด แรงใจหรือว่ากดถูกใจไว้เราจะได้มาพบกันอีกเช่นเคยในช่วงของต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงมีความสุขมีความเจริญไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไร ให้ท่านได้ ดังใจที่ท่านมุ่งมา่และปรารถนาให้มีความสุขตลอดทั้ง ปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไปก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี